สวัสดีจ้า มาพบกับแม่น้องต้นข้าวอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า นี่จ้า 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 อยากให้ลองกันจ้า อันแม่น้องต้นข้าวก็บ่เคยกินหรอก <laughs> อยากลอง อยากลอง บ่เคยกินคือกันจ้า มันคืออินทผลัมสดจ้า อินทผลัมสดจ้า ปกติเคยกินแต่แบบที่มันสด ที่มันสุกแล้วเนาะ แล้วก็แบบที่เหมือนเขาอบแล้วก็ใส่กล่องเนาะจ้าเนาะ ที่มันเก็บได้โดนๆ เนาะ เคยกินแต่แบบนั้นจ้ะ แบบสดบ่เคยกินจ้ะ เที่ยแรก เที่ยแรก ต้องลองเด้อจ้าเด้อ มาแล้ว แม่น้องต้นข้าวก็สิลองสู่กินเนาะ ว่ามันสิแซ่บบ่ มันสิถูกปากบ่ <laughs> ซิมกันจ้ะ ซิมกัน มันสิเป็นแบบกรอบจ้า กรอบ แล้วก็เป็นแบบหวานๆ แล้วก็บ่ได้หวานเจี๊ยบ คือจั่งแบบลูกสุกเด้อจ้า เป็นแบบหวานๆ แล้วก็แบบบ่ได้หวานหลาย จะกิน จะเป็นเหมือนคล้ายๆ กินพุทราเนาะจ้าเนาะ แบบนั้นเลย หมายถึงว่าลบความกรอบมันเนาะ ความกรอบ แล้วก็รสชาติมันสิเป็นแบบติดหวานอมเปรี้ยว แล้วก็จะติดขมจักหน่อยเด้อจ้า แต่บ่ได้ขมหลายเด้อ ต้องลองเด้อ แซ่บ พิกัดเนาะจ้าเนาะ ตามตลาดทั่วไปจ้า มีหมด ลอง ลองจ้า ลอง ลอง สวัสดีจ้า